กาลิเลโอ กาลิเลอี เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักประดิษฐ์ เกิดที่เมืองปิซาประเทศอิตาลีในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่ออายุได้ สิบแปด ปี กาลิเลโอได้ประดิษฐ์นาฬิกาแบบลูกตุ้มเป็นคนแรก นอกจากนี้ในระหว่างที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งปีซา กาลิเลโอยังได้ทำการทดลองทิ้งวัตถุสองชิ้นจากยอดหอเอนแห่งเมืองปิซาเพื่อพิสูจน์ว่าเมื่อทิ้งวัตถุชนิดเดียวกันสองชิ้น ซึ่งหนักไม่เท่ากันลงมาพร้อมๆกัน วัตถุสองชิ้นจะตกถึงพื้นพร้อมกัน ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าทฤษฎีเดิมของอริสโตเติลนั้นไม่ถูกต้อง แต่ว่าผู้คนที่ยึดมั่นในความเชื่อเดิมพากันโกรธแค้นและเป็นศัตรูกับเขา เพราะถือว่าเขาได้ลบหลู่ความเชื่อทางศาสนา ซึ่งมีรากฐานมาจากปรัชญาของนักปราชญ์กรีกโบราณ อันได้แก่อริสโตเติลเป็นต้น ทำให้กาลิเลโอถูกขับออกจากมหาวิทยาลัยแห่งเมืองปีซ่า ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยอีกแห่งที่เมืองปาตัว แต่เขาก็ยังไม่เลิกศึกษาค้นคว้า จนกระทั่งเขาได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้น เพื่อใช้ส่องดูดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า และด้วยกล้องที่เขาสร้างขึ้นนี้ กาลิเลโอได้ค้นพบภูเขาบนดวงจันทร์ วงแหวนรอบดาวเสาร์และดวงจันทร์ของดาวพฤหัส และได้พบว่าดวงจันทร์เหล่านั้นหมุนรอบดาวพฤหัสด้วย เขาจึงเขียนบันทึกสนับสนุนทฤษฎีของนิโคลัสโคเปอร์นิคัส ที่ว่าโลกและดาวเคราะห์ทั้งหลายหมุนรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นการขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขาต้องถูกลงโทษจากศาสนจักร โดยถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแห่งปาตัวที่สอนมาถึง สิบแปด ปี ถูกบังคับให้กล่าวลบล้างทฤษฎีและการทดลองทั้งหมดของตน ว่าไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริง และถูกจับขังทรมานอยู่ในคุกเป็นเวลานาน ต่อมาตาทั้งสองข้างของเขาบอดลง เมื่อออกจากคุกเขายังมุ่งมั่นค้นคว้าต่อไปอีก ในชีวิตของเขาได้ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆทางวิทยาศาสตร์มากมาย อาทิเครื่องวัดอุณหภูมิเทอร์โมสโคป เครื่องวัดความกดอากาศบารอมิเตอร์ และสิ่งอื่นๆอีก